ห้องประชุมคณะกรรมาธิการของอาคารรัฐสภา ได้ติดตั้งระบบโสตทัศนูปกรณ์ที่ทันสมัย มีศูนย์ควบคุมระบบห้องประชุมกรรมาธิการ หรือ LCR รองรับการประชุมทั้งในรูปแบบปกติและแบบไฮบริด พร้อมฟังก์ชันอำนวยความสะดวกในการประชุมอย่างครบวงจร เพื่อสนับสนุนภารกิจของคณะกรรมาธิการในการประชุมพิจารณาหาข้อเท็จจริงในทุกๆ วาระสำคัญ จึงขอนำเสนอภาพรวมขั้นตอนการใช้งานและระบบต่างๆ ภายในห้องประชุมคณะกรรมาธิการ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องและใช้งานได้อย่างมั่นใจ สรุปขั้นตอนที่ 1 ก่อนการประชุม 1. รวบรวมและวิเคราะห์ความต้องการ ตรวจสอบคำขอใช้บริการห้องประชุมอัจฉริยะ และอุปกรณ์ที่ผู้ใช้งานต้องการ เช่น ไมโครโฟน โปรเจคเตอร์ สายเชื่อมต่อ ถ้าเป็นงานสัมมนาต้องมีหนังสือขออนุมัติจากผู้อำนวยการก่อน 2. วางแผนการใช้งาน พิจารณาจากประเภทงาน จำนวนผู้เข้าร่วม ข้อมูลที่ต้องนำเสนอ ตรวจสอบว่าไฟล์งานเปิดได้หรือไม่ เช่น ไฟล์ PDF คลิป 3. จัดเตรียมและตรวจสอบอุปกรณ์ ตรวจนับอุปกรณ์ให้พร้อม ถ้าไม่พอหรือเสีย ให้ประสานงานหาทดแทน 4. เปิดระบบห้องประชุม เปิดระบบไฟฟ้า เบรกเกอร์ UPS และระบบควบคุมภาพ เสียง ตรวจสอบระบบไมค์ จอภาพ โปรเจคเตอร์ กล้อง สัญญาณต่างๆ ให้พร้อม 5. ตรวจสอบผ่านห้องควบคุม LCR ตรวจความพร้อมผ่านระบบควบคุมกลาง สังเกตการณ์และแก้ปัญหาในช่วงใช้งานได้ทันที สรุปขั้นตอนที่ 2 ระหว่างการประชุม 1. ดูแลควบคุมระบบภาพ เสียง ตลอดการประชุม เฝ้าระวังปัญหาที่อาจเกิดขึ้น เช่น จอไม่แสดงภาพ ภาพไม่ตรงกับคอม ไมโครโฟนไม่มีเสียง เสียงเบา เสียงหวีด หากพบปัญหา ตรวจสอบและแก้ไขผ่านระบบควบคุมกลางก่อน 2. หากแก้ผ่านระบบไม่ได้ ลงพื้นที่ตรวจสอบ ตรวจสอบตู้ควบคุมภาพ เสียง ในห้องประชุม เช็คสายสัญญาณว่าเชื่อมถูกหรือไม่ 3. รองรับการประชุมออนไลน์ Cisco WebEx เปิดระบบให้เชื่อมต่อภาพและเสียงจากห้องประชุมเข้าสู่โปรแกรม WebEx ให้ผู้เข้าร่วมใช้ได้ทั้งคอม โน้ตบุ๊ก มือถือ สรุปขั้นตอนที่ 3 ภายหลังการประชุมเสร็จ 1. ปิดระบบทุกอย่าง ปิดโปรเจคเตอร์และเก็บจอรับภาพ ปิดระบบเสียงของห้องประชุมผ่านซอฟต์แวร์ควบคุม 2. ตรวจสอบอุปกรณ์ ตรวจเช็คว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นยังอยู่ในสภาพดี หากพบปัญหาเสียหายหรือขัดข้อง แจ้งบริษัท AIT ดูแลระบบเพื่อซ่อมหรือเปลี่ยนชั่วคราว 3. บำรุงรักษา ทำความสะอาด และดูแลอุปกรณ์หลังใช้งานเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับครั้งต่อไป เทคโนโลยีที่ใช้ควบคุม ใช้ระบบควบคุมแบบดิจิทัล เช่น QSC Core 110F ผ่านหน้าจอสัมผัส iPad หรือคอมพิวเตอร์ ควบคุมโปรเจคเตอร์ กล้อง ไมโครโฟน ระบบเสียง ผ่านระบบเดียว ระบบโสตทัศนูปกรณ์ในห้องประชุมคณะกรรมาธิการของอาคารรัฐสภา ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้การประชุมของคณะกรรมาธิการดำเนินไปด้วยความสะดวกเรียบร้อย จึงนับเป็นส่วนสนับสนุนหนึ่งที่มีความสำคัญต่อภารกิจด้านนิติบัญญัติของวุฒิสภา หากมีข้อสงสัยหรือปัญหาในการใช้งาน สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ประจำห้องประชุมได้ทันที โทร 9345 ถึง 6 เพื่อให้การประชุมของคณะกรรมาธิการเป็นไปอย่างราบรื่น ต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ